สวัสดีครับ ผมบอย เซอร์เวย์โปรครับ คลิปนี้ก็มานะครับ มาเป็นโปรแกรม อ่า อัน นี่นะครับ Mark อ่า อะไร Axis นะครับ ถูกป่ะไม่รู้ <laughs> ก็เป็นการนะครับ โปรแกรมตรวจสอบ ตรวจสอบตำแหน่งนะครับ ตรวจสอบค่าตำแหน่ง ค่า error จุด อ่า เสาเข็ม หรือ ตำแหน่งใดๆนะครับ ที่เราต้องการนะครับ จะตรวจสอบ นะครับ ก็เริ่มกันเลยครับ กดไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกหาโปรแกรมนี้นะครับ M A K M A R K นะครับ A X I S นะครับ แล้วก็กด E เข้ามานะครับ โปรแกรมถาม เอ็น หนึ่ง นะครับ เอ็น หนึ่ง เอ็น หนึ่ง ในที่นี้คือจุดตั้งกล้องนะครับ จุดตั้งกล้อง เราก็ป้อนค่าพิกัดเข้าไปครับ อ่า เอ็น หนึ่ง คือจุดตั้งกล้องนะครับ อ่า โปรแกรมถาม N Center Design นะครับ N Center Design ก็เดี๋ยวจะมา ซูมให้ดูนะครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้ ตัวอย่างของเราก็คือนี่ครับ จุดตั้งกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ จุดตั้งกล้องอยู่ตรงนี้ แล้วก็ แล้วก็ N Design N Design อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ก็คือจุด จุดที่เราจะเช็คกันนะฮะ จุดที่เราจะเช็คค่านะครับ ตามค่าดีไซน์นั่นเองนะครับ หนึ่งห้าสี่สี่ครับ สองสี่สี่ โอเคนะครับ ค่า E สี่แปดสองหนึ่งจุดสามเจ็ดสอง อ่าโอเค azimuth azimuth design นะครับ ก็คือแนว แนวแนวของแนวอิงของตัวหมุดตัวเนี้ยหมุด ตัวดีไซน์ตัวแบบนะครับ ว่า ไปทิศทางไหนนะครับ ในตัวอย่างนี้ก็เป็นศูนย์นะครับ
แม่นดีเคย
อ่า
ยินเขาว่าที่แอวเฮ็ดวัดสิบปีคนเชียงใหม่
อันนี้ ก็โปรแกรมก็ถามอีกว่า
แต่ว่าเป็นเฮ็ดเป็นพิธีเฮ็ดเป็น ที่เป็นเฮ็ดที่เฮ็ดตกฐาน วันไหนๆเขาวันไหนๆแต่ว่าเป็นเฮ็ดเป็นพิธีเนี่ยเต
มืดจัง
เขาก็ให้ที่เมืองคนยาวก็เมื่อเฮ็ดวัดหรือนั้น ก็สิบปีงานก็เลย กว่าเพิ่นวันไหน
อ่าโอเค โปรแกรมก็ถามว่า หนึ่ง by azimuth สอง by co นะครับ ก็คือ ก็คือเราวัดกล้องมาหาจุดตำแหน่ง ตำแหน่งจริง ตำแหน่งตามหน้างานเนี่ย ด้วยวิธีใดนะครับ ด้วยวิธีใด อ่าลองหนึ่งก่อนนะครับ หนึ่งก็คือเรา ด้วย azimuth นะครับ เราก็ป้อนค่า azimuth นะครับ ตัวอย่าง
ที่นั่น
หกแปดสามเจ็ดจุด
เรื่อง
แปดโอเค อ่า ระยะหนึ่งหนึ่งสองจุดเจ็ดสองหนึ่ง โอเคนะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณค่า n ค่า e ให้นะครับ n ให้ค่า e ให้นะครับ อ่ายี่สิบเมตรอ๋อมันผิดจุด มันมาจุดที่สองนะครับ เอาใหม่นะครับตัวนี้มันไป ตรงนี้มันไปลายที่สองนะครับ ไปเข็มต้นที่สองทำไมต้องเอาตรงนี้ อ่า เปลี่ยนค่า n design เป็น ที่สองก็ได้ครับ n design หมุดที่สอง ขยายก่อน นี่ครับ อันนี้นะครับ นี่ครับ จุดนี้ หนึ่งห้าสี่ หกสี่ สองสี่สี่ แปดสี่หนึ่งจุด อาซิมุต ศูนย์ ไบโค โอเค นะครับ ค่าเดิม อ่า นี่ครับ โปรแกรมก็จะบอกนะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณค่านะครับ ชเน็ต ชเน็ต x นะครับ แกน x นะครับ เท่าไหร่ offset y นะครับ แกน y เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ระยะ error นะครับ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ของตำแหน่งเข็มจริงกับเข็ม อ่า ตามแบบนะครับ ค่าพิกัดตามแบบ ก็จะวนมาแบบนี้นะครับ อ่า ถ้า ถ้าเรากดสองไบโคนะครับ ก็โปรแกรมก็จะให้ป้อนค่าพิกัดเลยนะครับ อ่า ตัวอย่างนะครับ ค่าพิกัดตัวนี้นะครับ นะครับ ก็จะคำนวณค่าให้เหมือนกันนะครับ ก็อยู่ที่เราเก็บจะหน้างานด้วยอะซิมุตหรือค่าพิกัดนะครับ ก็ลองไปประยุกต์ใช้งานดูนะครับ เป็นการตรวจสอบตำแหน่งจุดใดๆนะครับ ที่เราต้องการนะครับ ตำแหน่งเข็ม ตำแหน่งอะไรต่างๆนะครับ ได้หมดเลยนะครับ คลิปนี้ก็จบเท่านี้ครับ